สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านแตกซิกนะครับพระราม3นะครับอยู่ที่ร้านวันนี้ผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้ มีพี่พลก๋วยเตี๋ยวไก่พระราม9ทักมาว่าคุณเต๋ารากผักชีที่ทำคลิปให้ดูอ่ะผมทำตามแล้วทำไมไม่หอมครับผมปล่อยคลิปนี้คนดูเป็นล้านเลยรากผักชีกับกระเทียมปั่น มาดีมาดูผมจะพาทำจะบอกพี่พลนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ว่าทำยังไงเวลาใส่นะครับ รากผักชีกับกระเทียมอ่ะ เวลาใส่นะครับมันต้องมีปริมาณที่การใส่ด้วย ครับไม่ใช่ว่าน้ำเราเยอะแยะเราจะไปใส่นิดเดียวมันก็ไม่หอมครับมันก็ป่วยการเปล่าๆครับผมแนะนำนิดนึงว่าคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ น้ำ20 ลิตร น้ำ20 ลิตรเนี่ย ให้ใส่กระเทียมนะครับใช้กระเทียมแบบเนี้ยกระเทียมกลีบกระเทียมที่เราตำส้มตำเนี่ยมันจะหอมนะไม่ต้องไปแกะเปลือกออกไม่ต้องไปแกะเปลือกออกใส่ประมาณ1ถ้วยเนี่ย เป็นถ้วยไม่ใช่ถ้วยข้าวนะครับมันจะเล็กกว่าหน่อยเนี่ยตัวนี้ถ้วยหน่อยหรือประมาณเรากำเอาก็ได้กำมือเราเนี่ยประมาณ1กำมือครับกำอย่างนี้เลยนะอย่าไปกำแบบ แค่นี้นะมันไม่หอม แล้วรากผักชีก็เหมือนกันรากผักชีล้างให้สะอาดไม่ต้องไปเอาแค่ตรงนี้นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปเอาแค่หัวมันอย่างนี้ไม่ต้องใช้ทั้งต้นนี่แหละใช้ทั้งต้นครึ่งต้นนี่แหละ หั่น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 ให้ละเอียดเลยแล้วก็กำประมาณ1กำมือเหมือนกันประมาณ1กำมือเหมือนกัน เนี่ยพูดถึงในน้ำ20 ลิตรนะแล้วทีนี้ก็ เอาไปใส่ในโหลเนี่ยควรที่จะมีโหลแบบนี้ครับ ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นให้ละเอียดพอปั่นให้ละเอียดปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับปั่นอย่างเงี้ยให้ละเอียด แล้วก็เทไปน้ำซุปเราครับผมเพื่อนๆเนี่ยนะปั่นให้ละเอียดเลยพอต้มไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะละลายเองเดี๋ยวมัน ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าโอ้โหมันจะเป็นฝุ่นในหม้อไม่มีครับผมทำแล้วไม่มีแล้วทำแล้วหอมจริงๆไม่ใช่ว่าทำได้แค่น้ำก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะไม่ใช่นะ คุณจะทำน้ำพลงพลโลหรือน้ำซุปน้ำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จิ้มจุ่มหรือน้ำอะไรอ่ะหมูกระทงกระทะเนี่ยปั่นลงไปถ้าใส่กระเทียมอ่ะอย่าไปมัด ทุบแล้วรากผักชีทุบแล้วใส่ในห่อผ้าขาวบางแล้วก็โยนลงไปในหม้ออย่างเงี้ยอย่าไปทำนะเพราะว่าทำแล้วมันไม่ได้มันไม่หอม พอมัดใส่ถุงแล้วพอเราเลิกขายแล้วก็มาเกี่ยวออกเหมือนเดิมเอาออกแล้วก็มาทิ้งจริงๆปั่นแบบนี้มันจะหอมครับไม่ใช่ทำได้แค่น้ำก๋วยเตี๋ยวทำได้หลายอย่างครับเพื่อนๆนะทำได้หลายอย่างครับลองดู20 ลิตรน้ำ20 ลิตรใส่1กำมือเลยนะพี่พลนะเพื่อนๆที่ดูคลิปผมใส่ไปเลย1กำมือ ครับผมทีนี้เพื่อนๆที่ได้ทำอยู่ที่บ้านลองไปดูนะที่ได้ซอสไปแล้วที่ซื้อซอสไปโปรโมชั่นที่ผมแถมเครื่องเทศไปมันเพิ่งหมดไปตอนนี้มาใหม่ละมาใหม่แล้วครับตอนนี้สินค้ามาแล้วนะแล้วจะมีมินิด้วยน้องใหม่มาหน้าตัวเนี้ยน้องใหม่มา ทำน้ำได้เท่าไหร่ทำน้ำได้ก็คือขวดเล็กนี่แหละครับขวดเล็กนี่แหละตัวเนี้ยขวดเล็กนี่นะมาแล้วมาแล้วขวดเล็กแล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ครับตัวเนี้ยอยากให้ได้กิน ครับอยากให้ได้กินนะแกะออกมาสมมติเนี่ย ของมาแล้ว ครับ ของมาเราจะมีเดี๋ยวนี้ผมจะแถมเครื่องเทศให้ด้วยเลยอ่ะ แถมเครื่องเทศให้ไปด้วยเลยทำน้ำได้เท่าไหร่ทำน้ำได้5 ลิตรได้เลยตัวนี้ทำน้ำได้5 ลิตรมันจะไปลักษณะนี้แถมไปเครื่องเทศแถมไป ครับผมจะชุดนี้เอา ตัวนี้จริงๆผมขาย70 บาทนะขวดละ70 บาท70 บาทค่าส่งต่างจังหวัดมันประมาณ50 บาท55 ถึง 60 บาทนี่แหละค่าส่งต่างจังหวัดเครื่องเทศตัวนี้ก็50 บาทแล้ว รวมแล้วมันก็เกือบ200ผมขายเลยอ่ะ150 บาทโปรโมชั่นช่วงนี้ ให้150 บาทเลยนะ ให้150 บาทเลยสั่งที่ไหนคุณเต๋าเข้าไปดูในเพจเต๋าแตกซิก นะเข้าไปดูสนใจทักมาหาผมเข้าไปเลยในเพจเต๋าแตกซิกครับในเพจเต๋าแตกซิกนะมันจะมีคนดูอยู่แล้วทีนี้ช่วงเที่ยงผมจะวุ่นวายนิดนึงอาจจะไม่ได้ตอบไม่ต้องกลัวครับไม่มีเก็บปลายทางนะเพื่อนๆถามมามีปลายทางไหมปลายทางไม่มีครับไม่มีปลายทางมีแต่ต้นทางเก็บที่นี่โอนเงินมาไม่ต้องกลัวไม่ได้ของได้ของทุกคน ส่งไปเป็นพันๆกล่องแล้วครับกล่องใหญ่ตัวนี้ เป็นพันกล่องแล้วได้กินแล้วเครื่องเทศหอมผมไปส่งเคอรี่น้องๆที่เคอรี่พี่ น้ำซอสอะไรมันทำไมมันหอมจังครับบอกหอมมันหอมเครื่องเทศอยู่ข้างในเนี่ยมันหอมเครื่องเทศยังไม่ได้แกะยังหอมเลยคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวผมแนะนำครับอย่าซื้อพวกนี้ไปมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มมันแพง ใช้ตัวนี้ มัน25 ลิตรครับ25 ลิตรอันนี้สำหรับคนที่อยู่บ้าน เอาไปทำกินที่บ้านทำกินอร่อยๆได้พักพวกเพื่อนฝูงครับมันทำไม่ยากทำตามคลิปผมตัวนี้สั่งซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปซื้อกับเขาเลยเจ้าของเขาไปซื้อกับหลังร้านเลยผมเดี๋ยวให้เบอร์โทรนะ ไปซื้อเอาแต่ตัวนี้ ลองทักกันมาดูตอนเที่ยงผมอาจจะวุ่นนิดนึงอาจจะไม่ได้ดูว่าใครทักเข้ามาบ้างซื้อที่ไหน สั่งในเพจเต๋าแตกซิกครับผม อิสลามทานได้ไหมทานได้ครับครับแต่ไม่มีฮาลาลไม่มีฮาลาลแต่ทานได้ซอสทุกอย่างไม่มีสิ่งเจือปนของหมูไม่มีนะโอเคมีคลิปดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆอย่าลืมรากผักชีกับกระเทียมปั่นทำได้ทุกอย่างครับผมใครอยากไปกินเขาเรียกว่าอะไรหมูกระทะลองใช้ดูตัวนี้ ทำได้หม้อหนึ่งเลยทำได้ครับมีคลิปดีๆมาแนะนำกันครับเพื่อนๆครับพี่พลเราอย่าลืมนะใส่เป็นกำนะอร่อยแน่นอนครับโอเคบ๊ายบายไปขายของก่อนสวัสดีครับ
ฝากให้พี่หน่อย ทั้งหมด2 ถุง